สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในงาน ไทวัสดุและ BnB Home Expo 2025 งานนี้จัดที่ไบเทคบางนา 21 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม 2568 สินค้าโครงสร้างลดแรงรับต้นปี เราเอาทรายถม 1 ตักทรายหยาบอีก 600 รวมกันเป็น 2 ตัก ส่งฟรี แจกฟรีก่อนเริ่มช็อปคูปองส่วนลดรวมราคากว่า 8,000 บาท ช็อปทุกๆ 10,000 บาท รับฟรีคูปองส่วนลด 1,000 บาท เครื่องมือช่างแบรนด์ดังต่างๆ จัดโปรพิเศษเพื่อต้อนรับงานนี้ โค้งสุดท้าย Easy Receipt ลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาท ร่วมกิจกรรมสนุกรับของรางวัลก่อนกลับบ้าน แล้วก็อันนี้ ก๊อกน้ำ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ อันนี้คือเบอร์ 6 เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในงานว่า งานนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ว้าว โอ้โห ฝั่งนี้นะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริการลูกค้านะครับ และนี่ก็จะเป็นยี่ห้อเครื่องมือต่างๆ แต่ว่าผมจะไปดูในส่วนที่เป็น ที่โฟกัสวันนี้ก่อนนะผม มาดูเกี่ยวกับโครงสร้างอุปกรณ์ที่จะไปตกแต่งบ้านนะครับ ก็อยู่ โซนตรงนี้เรียกว่าเป็นฮ104นะครับฮ104นี่เขาจะมีสินค้าโครงสร้างมาติดไว้ตรงนี้เลย มาโชว์เอาไว้ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวซูมดูราคาหน่อยนะครับว่ามี อะไรที่ผมจะคุ้นเคยและมักจะใช้บ่อยๆ ก็คือ เป็นพวกแป๊บกลมนี่แหละครับ แป๊บกลมดำแล้วก็เป็นแป๊บกลมกาวไนท์เพราะว่าทั้งสองแบบเนี่ยผมจะเอาไปทำเสาที่เป็นเสาไฟ UFO เนี่ยมันจะเข้ากันได้พอดีเลยนะครับ ราคาถ้าเกิดเป็น แป๊บกลม 2 นิ้ว 2 มิลก็ท่อนละ 405 บาทเนี่ยท่อนมีความยาว 6 เมตร ถ้าเป็น เหล็กเคลือบสังกะสี เป็นท่อเคลือบสังกะสีขนาด 2 นิ้วนะมันจะมี 2 ราคานะครับ ราคานี้ก็คือ 556 บาทต่อท่อน ส่วนอันนี้ก็คือ 649 บาทต่อท่อน ต่างกันก็คือต่างกันที่ความหนาครับ หินทรายเสาเข็ม ท่อปูนท่อพัก ส่งฟรี 20 กิโลเมตรเมื่อซื้อ 10,000 บาท โปรโมชั่นของกลุ่มสินค้าโครงสร้างช็อปทั้งร้าน 10,000 บาท รับฟรีคูปองส่วนลด 1,000 บาท และรับเพิ่มสำหรับซื้อสินค้าตัก เช่น หินตักทรายตัก ไทวัสดุมีสินค้าที่เป็นสินค้าตักขายด้วยนะครับ สินค้าตักคืออะไรบ้างก็คือกลุ่มพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ พวกทรายทรายหยาบทรายละเอียด หิน หินเกล็ด หินคลุก เริ่มต้นที่ 580 บาทต่อตัก และก็ 2 ตักส่งฟรี เราเอาทรายถม 1 ตักทรายหยาบอีก 600 รวมกันเป็น 2 ตักส่งฟรี ท่อซีเมนต์ 6 นิ้ว 173 บาท ยาว 3 เมตรนะครับ ท่อ 8 นิ้ว 210 บาท ราคาความยาว 3 เมตร อันนี้เป็นรางระบายน้ำไฟเบอร์มาดูครับ นี่หน้าตาอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่า 30คูณ25 ลึก 25 กว้าง 30 ถูกไหม
ความยาวเท่ากัน
ยาว 100 แล้วก็อันนี้คือลึก 20 กว้าง 21.5 ยาว 100 เหมือนกัน อันนี้ 22คูณ25 อันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะ นี่ฝาบนมีทั้งเป็นแบบไฟเบอร์ แล้วก็เป็นแบบสแตนเลสรางตัวนี้ 850 บาท
ตัวล่างเท่ากันค่ะ
ตัวล่างก็ 850 แต่ตัวนี้
ล่างสุด1,300
1,300 และฝาครับ
ฝา
ออก footing เวลาเขาจะเทเสาก็เอานี้วางไปก่อนใช่ไหม แล้วก็ผูกเหล็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือซื้อสำเร็จไปเลย โอ้โห นี่ผมไม่รู้นะ เพราะว่ารุ่นผมอยู่พ่อทำเนี่ยเอาดัดกันเองไงแล้วกว่าจะได้สักอันหนึ่งแพงไหมเนี่ย
10 เซน
โอเค ก็คือเริ่มตั้งแต่ 520 บาท กรอบกล่องเสาสำเร็จรูปถ้าเป็นขนาด 6 นิ้ว6คูณ6 555 บาท8คูณ8 670 บาท ยาว 3 เมตร เดี๋ยวนี้ไทวัสดุมีบริการส่งของภายในวันเดียวด้วยนะครับ ถ้าสินค้าที่ท่านสั่งนั้นมีจำนวนและมีสต็อกเพียงพอ ท่านชำระเงินก่อนเวลา 14 นาฬิการถก็จะออกไปส่งท่านภายในวันนั้นเลย อันนี้สุดยอดเลยครับ เมื่อท่านเดินมาแต่ละแผนกท่านจะเห็นจุดสแกน QR code นี้ ให้ท่านติดต่อพนักงานเพื่อสแกน QR code เลยนะครับ เมื่อท่านได้สแกน QR code ครบจำนวน 8 ตำแหน่ง 8 จุดที่ในงานนี้ท่านจะได้สิทธิ์ไปร่วมจับฉลากที่จุดกิจกรรมหน้างาน เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมหรือของรางวัลต่างๆ ได้อีกด้วย ตรงบริเวณการจัดแสดงสินค้าที่เป็นสินค้าโครงสร้าง จะมีหลังคาแบบต่างๆ มาให้ดูด้วยนะครับ หลังคาที่เป็นกระเบื้องทั่วไป หลังคาเมทัลชีตและที่น่าสนใจที่กำลังได้รับความนิยมก็คือเป็นหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิก หลังคาแบบนี้มีความสวยงาม แต่มีน้ำหนักเบาและติดตั้งง่ายเหมือนกับหลังคาเมทัลชีตคุณสมบัติของเม็ดเซรามิกที่เคลือบอยู่นั้นจะช่วยลดความร้อนและป้องกันเสียงได้ดี วัสดุมุงหลังคาแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดังมาอยู่ที่นี่ทุกแบรนด์ครับ อันนี้เป็นบ้านสัตว์เลี้ยงเหรอฮะ
ใช่ครับ
ว้าว อย่างแบรนด์นี้มีบ้านสัตว์เลี้ยงมาจำหน่ายในงานด้วย หลังนี้ราคา 25,000 บาท ส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑลเมื่อซื้อในงาน ส่วนหลังนี้เป็นบ้านสัตว์เลี้ยงแบบหลังใหญ่ มีระบบไฟฟ้ารองรับการติดแอร์ได้เลย ส่งฟรีเช่นเดียวกันเมื่อซื้อในงานนี้ เรียกว่ามาทุกแผนกเป็นการยกห้างไทยวัสดุเอามาไว้ที่นี่ แถมโปรโมชั่นพิเศษลดราคามากกว่านะครับในงานนี้ อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่าง นี่ผมอยู่เฉพาะในส่วนที่เป็นฮอ104 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินเร็วๆไปดูที่อื่นบ้าง เพราะว่าเผอิญสนใจในเรื่องของโครงสร้างมากก็เลยใช้เวลาตรงนี้ไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปอีกทางหนึ่งที่เป็น 101 102 103 1 แต่ว่าเดี๋ยวจะเดินไปดูอย่างอื่นด้วย เครื่องมือช่างก็น่าสนใจครับ เดี๋ยวไปดูครับ เครื่องมือช่างทุกแบรนด์แบรนด์ดัง โครงสร้างจัดเต็มโซลาร์เซลล์ก็มีเครื่องมือช่างก็มาครับ ทุกแบรนด์แบรนด์ดังที่เราเห็นมีขายอยู่ในไทยวัสดุมาที่นี่ด้วยนะครับ และก็เอาสินค้าตัวใหม่ๆ ตัวที่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็มาดูได้ที่ในงานนี้นะครับ นี่บูธของมากิต้านะครับ ผมเดินไปวนไปอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเป็นของดีวอลนะครับ อันนี้มาดูว่าดีวอลเขามีเครื่องมืออะไรบ้างมาโชว์ในงานนี้ ซื้อทั่วไปกับซื้อในงานนี้
ครับ ครับ
จะได้สิทธิ์อะไรพิเศษไหมที่นี่
อย่างในงานอย่างเงี้ยเรามาในนามของไทยวัสดุ
ครับ
บ้านเอมิยอนครับไทยวัสดุก็จะมีส่วนลดของตัวสินค้าเนี่ยอยู่แล้ว5,000ลดได้300
ครับ
บาท
อ๋อ5,000ลด300
ใช่แล้วก็10,000ลดได้500มี 5,000 300มี10,000ลด 500
5,000ลด 300ครับ 10,000ลด 500
ครับแล้วก็มี30,000 ลด 1,500
30,000 ลด 1,500 โอเค อันนี้คือเป็นสินค้าที่เป็นเครื่องมือพวกนี้ งานนี้ผมเดินมาเจอเครื่องมือที่คุ้นเคยนะครับ Bosch ก็มานะครับในงานนี้ โอ้โหแต่ดูอลังการมาก เครื่องมือเยอะมากเลย เยอะมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรพิเศษไหมครับ ในงานนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ มีโปรไหนที่น่าสนใจบ้างฮะ
อ๋อถ้าโปรในงานนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวนี้ครับ ชุดไขควง10ชิ้นนะครับ ถ้าซื้อครบ5,000บาทนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็น8,000บาทก็จะเป็นชุดกระเป๋าเครื่องมือช่างไปเลย
ครับ ถ้าท่านมาในงานนี้ ท่านมาที่บูธของ Bosch ท่านจะได้โปรนี้เลย ซึ่ง 5,000 บาทได้ชุดไขควง 8,000 ได้กระเป๋า แล้วก็ 15,000 ได้ชุดเครื่องมือ
40,000 บาทเลยนะครับ มันจะเป็นชุดเต็นท์เลยครับ เป็นใน limited เลยสำหรับในงานนี้เลยครับผม
อ๋อ นี่คือในงานนี้โดยเฉพาะเลยเมื่อซื้อครบ
ใช่ครับ จะมี
40,000 บาท อะไรก็ได้ที่รวมกัน 40,000 กี่ชิ้นก็ได้
ใช่ครับ เป็นอุปกรณ์เสริมหรือว่าเป็นชุด
ขอให้บิลนั้นอยู่ในใบเดียวกัน 40,000 ในวันเดียว
ใช่ครับผม สะสมได้เรื่อยๆครับผม
จริงดิ หมายความว่า 2-3 วันเนี่ย ผมมาวันละหมื่นวันละ 2,000 3,000 อีกวันนึกขึ้นได้
ได้ครับ
มารวมแล้วเฮ้ย2-3 วันรวมกันแต่ต้องในงานนี้ไม่เกินวันที่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
2 มีนาคม
อันนี้เป็นตัวเปนะครับ
3 อันนี้เปลเล็กหน่อยเปล
อันนี้เต็นท์
อะไรนี่ก็เต็นท์
ครับแล้วผมกางเก้าอี้
อู้แต่หนักหนักนี่คือมีขามีอะไรพร้อม
ครับ
กลาง
ครบเซต
นอกจากโปรโมชั่นหลักของไทวัสดุแล้วในงานนี้ยังมีโปรโมชั่นย่อยๆ ของแต่ละแบรนด์นะครับที่จะเอามา ลดให้กับทางลูกค้าอีกด้วยนะครับ ในงานไทวัสดุ BnB Home Expo 2025 นี้ ท่านยังคงใช้สิทธิ์ในการ ลดหย่อนภาษีตามโครงการ Easy e-Receipt ได้สูงสุดถึง 50,000 บาทเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าการใช้สิทธิ์นี้จะหมดลงในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นเจ้าของบ้านกำลังจะต่อเติมบ้านกำลังจะสร้างบ้านใหม่ หรือว่าผู้รับเหมาที่กำลังทำโครงการอยู่นะครับอย่าลืมมาอัปเดตราคาวัสดุ ราคาอุปกรณ์โครงสร้างในงานนี้นะครับ เพราะว่าไทวัสดุมีโปรโมชั่นใหม่ๆอัปเดตอยู่ตลอดเวลาและโดยเฉพาะงานนี้แต่ละโซนแต่ละส่วนก็จะมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นทั่วไปอีกนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 มีนาคม 2568 นี้นะครับ งานเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม อย่าลืมแวะมานะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ